เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของตำรวจกับวงไพ่ คดีนี้ไปดูเรื่องผัวเดียวเมียเดียวแต่มีแม่ยายมาเกี่ยวนิดนิด
ครับ ดาบตำรวจสมภพจันดำครับผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.ตรอนครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะไป จับการพนันไพ่บล็อกเด้ง
สองคนนี้เป็นลูกเขยกับแม่ยายเล่นไพ่วงเดียวกันอยู่กำลังมันเลยครับ
แม่วางตังเพิ่มไปดิ เออตามผมมาเถอะวางมาเลยกำลังขึ้น
ดีแน่นะ
โอ้โหดีแม่เนี่ย ตามผมมารับรองไม่มีเจ๊งแม่เห็นไหมเฮ้ยตำรวจ
วายวอดตำรวจมาตำรวจตำรวจตำรวจมา
ตามผมมานี่แม่แม่ตามไป
ตามไปไหนเล่า
เร็วแม่เร็วเร็วตามผมมา
ทำไรเอาเฮ้ยเฮ้ยเข้าห้องเข้าห้องเฮ้ยไปไหนไปไหนมันตันนะน่ะเอานั่นมันตู้
เอาแม่ตามมาสิแม่เร็ว ตามมาแม่ตามมา
เอาเข้าตู้อะ
ไม่แม่ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแคบนะเนี่ยมันแคบนะเนี่ยโอ้โหพระช่วยดีมากแล้วแกก็พาแม่ยายรอดจริงๆครับแต่แกไม่รู้ว่าตำรวจกลับไปเมื่อไหร่ก็แอบกันอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งเมียกลับมา
เอาไปไหนกันทั้งแม่ทั้งผัวแล้วเนี่ย ร้อนเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเฮ้ย เสื้อผ้าดีกว่า
แล้วเจ๊ก็เห็นภาพนี้ กอดกันกลมเลย เอาตกใจครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ตำรวจอยู่
จะไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องมาพูดเลยจะทำอะไรแม่ตอนนี้เราจัดให้แล้ว
อนาจารไปซะงั้นหาว่าเขาทำอนาจารแม่ซะได้แค่ตู้มันแคบอะเจ๊เอ๋ย เจ๊เจ๊ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาหลบตำรวจจริงๆฟังที่ไหนล่ะเห็นภาพขนาดนี้ถึงตำรวจซะเลย
เฮ้ยไอ้ช่วยเร็วจำไว้ค่ะมันทำอนาจารแม่หนูำถ้าไม่ได้ทำแล้วแกก็ไปอยู่ตู้เสื้อผ้ากับแม่ฉันทำไมแกทำอนาจาร
ไม่ใช่ไม่ได้ทำก็บอกแล้วไงไม่ได้ทำอ่ะ
แกไม่ได้ทำแล้วแกทำอะไร
หลบไพ่อยู่
เฮ้ยต่อหน้าตำรวจนะเว้ย
ฉันไม่เชื่อ
เล่นไพ่จริงๆก็หนีตำรวจอยู่นะ
ฉันไม่เชื่อ
โอ้ยคุณตำรวจเชื่อผมไหมเนี่ย
เชื่อ
เห็นไหมเห็นไหมคุณตำรวจเชื่อฉันคุณตำรวจเชื่อผมผมไม่โดนจับใช่ไหมครับจับ จับจับข้อหาอะไรคุณตำรวจ
ยังจะมาถามก็ไปบอกเขาว่าเล่นไพ่แล้วหลบอยู่ต่อหน้าตำรวจเมียก็นะคาดคั้นอยู่ได้คิดไปได้ว่าผัวอนาจารแหมเขาหลบไพ่อยู่ไววอดเลยไหม
จับข้อหาอะไรคุณตำรวจ
ไม่ได้จับข้อหาอนาจารจับข้อหาเล่นไพ่
เฮ้ยแม่ไปไหนนั่นแน่เนียนเนียนไปไปไหนเนี่ย
อยู่นี่เอง อ้าวแม่จะไปไหนอ่ะ
เขาไม่เกี่ยวเรื่องของผัวเมีย
หยุด คุณแม่ตัวดีเลยกลับมานั่งเลยมานั่ง
เขาว่าเขาไม่เกี่ยวนะเรื่องของผัวเมีย
ไม่ต้องเลยมานั่งเลย
แหมพี่รู้สักทีว่ามันขโมยผมเนี่ยลุ้นแทบตายเลยถ้าพี่ไม่รู้อีกนะผมจะไลน์ไปบอกแล้วนะเนี่ย
ผัวหนูเนี่ยทำอนาจารแม่ยายเนี่ยอยู่ในอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยไปเจอเนี่ยประชาชนก็ปฏิเสธว่า ไม่ทำอะไรก็ไปหลบตำรวจดิก็เล่นก็เด้งอยู่กับแม่อยู่
อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าแม่ยายสารพัดพิษ
ขอขอบคุณ ดาบตำรวจสมภพจันดำ ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.ตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าของเรื่องซ่อนในตู้กับแม่ยาย